นั่งใต้ตึกสูง หมายมุ่งสาวงามเมืองฟ้า เจ้างามเหมือนดังดารา วาจาโอบเอื้ออารี เฮ็ดงานบริษัท อยู่ห้องแอร์ ตำแหน่งบัญชี หนุ่มก่อสร้างคนจนคนนี้ หลงฮักคนดีแล้วเด้อสามวัย ทุกค่ำทุกคืน แอบฝืนไปหลงฮักน้อง จากได้เจ้ามาจับจอง เคียงคองอยู่คู่หัวใจ คงเป็นได้เพียงฝัน อยู่วันๆ อย่างนี้เรื่อยไป คนอย่างเฮาบ่แม่นเป้าหมาย บ่อยู่ในสายตาน้อง
พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งชาวบ้านบ้านนาตาลเหนือ ตำบลขามป้อม อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นหยังเพิ่นคือบ่ค่อยพากันอยู่ในบ้านเนาะครับเนาะ เป็นหยังคือออกมาอยู่นำไฮ่นำนา นำท่งนาหลายแท้ นี่ล่ะครับ เหตุผลอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าออกมาอยู่นำไฮ่นำนาก็คือมันได้ตื่นเช้า เข้าบ้านก็มืด ก็ยังไปก็ได้นะครับ ก็พอได้ปลูกไฮ่ปลูกสวนจั่งซี้ล่ะครับ นอนเฝ้าสวนเฝ้าหยังนำจั่งซี้ล่ะ พู้นนะ ของแม่เรา อันนี้ บักอือนี่ได้จักมื้อละแม่ แม่ บักอือนี่ได้จักมื้อละนี่ เดือนหนึ่งบ่นี่ โอ้ บักอือเดือนหนึ่งนะครับเด้อ กำลังงามนะ บักอือเดือนหนึ่งแล้ว กำลังสิเป็นพุ่มเป็นหยังแหละ บักอือเดือนหนึ่ง เราสิปลูกสลับกันนะครับ ทางพี้สิแม่นบักถั่ว บักถั่วฝักยาว พู้น อันนี้สิแม่นบักแตงล้าน บักแตงล้านนี่ได้จักเดือนล่ะครับ บักแตงล้านได้เดือนกว่า ได้เก็บแล้วเด้อพี่น้อง ได้เก็บแล้วชุดหนึ่งพุ้นน่ะ หน่วยเพิ่น ขาวๆ เหลืองๆ 35 มื้อก็ได้เก็บขายแล้ว <laughs> เบิ่งพี่น้องพุ้นน่ะ เราผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาเพิ่นดูเด้อครับเด้อ เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาดูหลายพี่ ทางพี้ข้าวโพดในบ้านครับ ข้าวโพดจักมื้อละซ้ำนี่ <laughs> ข้าวโพดได้อาทิตย์หนึ่ง เราก็สิปลูกสลับกันนี่ครับ ข้าวโพดเรากำลังงาม ข้าวโพดต้องกระปลูกทีหลังหมู่ <laughs> นะ แม่ลาวหด หดแต่เช้าๆ บ่ทันแล้วอยู่นะครับ เด้อ พุ้นทางล่างมันเป็นบักโม่อีก ทางล่างพุ้นของเรา เอาเต็นท์มากาง <laughs> เต็นท์มากางนอนเฝ้านำ <laughs> เสยละผมว่าสิซิมบักแตงขาวนะ มันจั่งแซ่บ พุ้นบักแตงขาวอยู่ทางพุ้นลาวว่า โอ้ ทางบักแตงเขียว ปะเฮาหาเบิ่งบักแตงขาว ลาวซิมบักแตงกันนะ โอ้ บักแตงขาว นั่น นี่พี่น้อง บักแตงขาวลาว โอ้ย ดกอยู่เด้อครับเด้อ พุ้นนะ เต็มอยู่ พุ้น
บ่เห็นหน่วยนี่เลย
โอ้ย เดี๋ยว หาหน่วยงอๆ ขี้ลายๆ มาหย่ำมึงจักหน่อยกันนะ หน่วยงามๆ เฮาเก็บไว้พี่น้องเอ้ย นี่ ล้างก่อน <laughs> สิซิมเบิ่งบักแตง โอ้ย โอ้ ถ่วมเลย ถ่วมหน่วยนี่เหรอนี่ <laughs> แล้วถ้าหดละบ่นะ เก็บติ ครับ เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งบักโม่พุ้นว่า โอ้ย บักโม่ปลูกเบิดไฮ่นั่นเลย ประมาณจักไร่นั่นแหม
2 ไร่พุ้นเลยค่ะ
โอ้ย บักโม่ ปะเฮาลงไปเบิ่งบักโม่ลาว โอ้ย พุ้นน่ะ แตง
2 ไร่กับ 2 งาน
กรอบๆ เนี่ย ผักบัว ผักชี ผักบุ้ง ผักเรา แสงแล้วกรอบเลยพี่น้อง กรอบหอมหวาน ปลูกแบบธรรมชาติบ้านเฮาใส่ขี้งัว บักโม่นี่ได้เดือนแล้วบ่แม่นี่ เดือนครึ่ง มันกำลังสิเป็น มันเป็นดอกแล้วตัวนี้ ก็ออกดอกแล้วเดือนครึ่ง โอ้ ยาวฮอดพุ้นแล้วครับ เนี่ย ลาวปลูกสองตายาย เดี๋ยวไปถามลาวเบิ่งว่า เป็นหยังลาวคือมักออกมาอยู่ท่งนา ไป ถามลาวกันเลยครับ นั่นแหละครับ เฮือนแม่ลาวก็สิทางโน้นพี้ ย่างขึ้นมาทางโน้น ทางหลังที่ผมย่างขึ้นมาก็สิเป็นสวนผักลาว นู่นพี่น้อง สวนลาวลงไปพุ้น กำลังสิไปหดสวนนี่แล้ว แม่จะฟ้าวไป แม่จะฟ้าวไป ถามดูเป็นหยังคืออยากออกมาอยู่ท่งนาแท้
โอ้ย อยากมาปลูกสวนนี่แหละ
อ่ะ เห็นบ่
บ้านมันบ่มีหม่องปลูก อยู่นามันก็บ่มีหม่องปลูกเด้
น้ำไฟก็พร้อมเนาะ
น้ำก็บ่ท่วม
จังว่าอยู่ในบ้านมันคือจังแบบ คือจังบ้านร้างนี่บ่ค่อยมีคนอยู่ในบ้าน ครับ คือจัง EP วังหันที่ผมถ่ายให้เบิ่งล่ะครับ บ้านก็แทบสิเป็นบ้านร้างแล้ว คนออกมาอยู่แต่ไฮ่แต่นาเนาะแม่เนาะ พุ้นเบิ่งสวนลาวติ ลาวก็ได้เฮ็ดสวนแต่เดิก เที่ยสิได้ขึ้นจากสวนก็จนมืด ถ้าอยู่ในบ้านก็ได้ฟ้าวไปฟ้าวมา บ่ได้เฮ็ดเวียกหลาย อากาศก็ดีเนาะแม่เนาะ แม่ลาวไปหดสวนต่อแล้ว พี่น้อง อยู่นำไฮ่นำนาจังซี่แหล้วพุ้น น่า ลาวกำลังหดสวน ไปถามลาวเบิ่งกันนะ เป็นจังใด พุ้นน่ะ ผักลาว ส่ำนี่ก็กินบ่เบิดแล้ว สองสามหนาน โอ้ย งามขนาดผักบัวลาว นะ โอ้ แต่ว่าคืองามคักเถอะเนาะ ใส่ขี้งัวเฮานี่บ่ครับ ขี้งัวขี้ควายเนาะ โอ้ย อีหยังละต้นหนึ่งน่ะ ผักหมมันเกิดเองบ่ครับ
เออ เอาแนวมัน
พุ้นน่ะ โอ้ย มันเกิดเอง มันมานำฝุ่นเนาะ ผมว่า
มันมานำฝุ่น
โอ้ย ผักกระจอนผักหยัง
เสียดายมันเอาไปเอาแนว
แม่นอีหลีครับ ต้นบักใหญ่หนึ่ง หว่านเอาฝุ่นมาใส่ผักเพิ่น ผักหมเพิ่นเกิดนำ โอ้ย แดดออกดี บรรยากาศดี มันน่ะบ่ทันลงหัวแล้วว่ะ โอ้ย คอกงัวคอกควายลาวอยู่ทางพุ้น เฮ้ย สอนกำลังหดผัก แต่ว่าเขาเจ้ามักมาอยู่นำไฮ่นำนาเนาะ บ้านเฮา อยู่ในบ้านบ่ค่อยมีคนอยู่ <laughs> มันเป็นจังไดเนาะ มันแออัด มันบ่เป็นตาอยู่บ่
บ่เป็นตาอยู่ อยู่ในบ้านบ่มีคนส่ำใดในกลางเว็น เจ้ามาไฮ่มานา
แต่ว่าผมไปเลาะบาง ก็ยังเป็นเฮือนร้างบ้านร้างไป เขาเจ้าก็มาเฮ็ดเฮือนอยู่นำไฮ่นำนานำเนาะ
อยู่นำไฮ่นำนาสบายเด้
ครับ
ควายงัว ตื่นขึ้นมาปล่อยลงนาเจ้าของโลด
ปลูกผักปลูกหยังนำจังซี่เนาะ บ่ได้ว่าฟ้าวมาไฮ่มานา อยู่กับหม่องโลด งัวควายก็ปล่อยสำบายๆ ลงโลด บรรยากาศก็ดีพร้อมเด้เนาะ บ่แออัด <laughs> บรรยากาศก็ดี อยู่ทุ่งนาสำบายแล้วว่า อยู่ในบ้านก็แออัด
เอาลงโลด
<laughs> ยามไฮ่ยามนาก็สะดวกสบายเนาะ บ่ได้ฟ้าวนะ เพราะว่าเฮาอยู่กับหม่องแล้ว
ฝุ่นก็เอาลง
<laughs> แม่น
สบาย บ่แออัด
นี่หยังแล้วนั่นแก้ม หมาน้อย มีจักตัวล่ะ มีจักตัวหมาน้อย มาแล้ว มาแล้วพุ้นน่ะ <laughs> หมาน้อย โอ้ย โอ้ย หมาหางกุ่น พี่ไปแล้ว หมาน้อยไปแล้ว ทางนี้ก็สิย้อนแสงแหน่จักหน่อยครับ ลาวก็มาอยู่ท่งอยู่ท่าคือกัน มาอยู่หลายปีแต่ก่อนหมู่พุ้น <laughs> ออกมาอยู่แต่ก่อนหมู่ ออกมาอยู่นาตั้งแต่ปี 49 48 49 เด้อพี่น้องเด้อ สิเป็น 20 ปีแล้วล่ะคือ <laughs> เฮือนในบ้านก็บ่มีไผอยู่เลย มาอยู่นาตั้งแต่ปี 48 49 แล้วว่า สะดวกสบาย ยามไฮ่ยามนาความละว่านั่นแหละ บรรยากาศก็ดีนะครับเด้อ แม่นครับ ฟืนไฟน้ำก็พร้อมเบิด พุ้น จักหน่อยถนนคอนกรีตก็สิผ่านหน้าบ้านพร้อม สะดวกสบายปานหยัง <laughs> จักหน่อยในบ้านก็สิร้าง แต่ตอนนี้ก็มันยังบ่ค่อยมีคนเนี่ย คนออกมาอยู่นาหลายครับ แม่น คนออกมาอยู่นาหลาย พุ้นนะ เฮาเบิ่งจังซี่มันก็สิดูแห้งแล้งแหน่จักหน่อย เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งเนาะครับ แต่เป็นช่วงหน้าฝนนี่อุดมสมบูรณ์ครับ น้ำหม่องนี้นี่ว่าแม่นหนองสาโลดไฮ่ใหญ่นี่ <laughs> แต่ยามน้ำท่วมบ่เห็นฮอดปลายเข้า ไฮ่หนองสาเรา ไฮ่ฮ่องเรานี่ท่วม พุ้นทางล่างก็เป็นหม่องปลาลงลีเราครับ ใต้ต้นสะแบงพุ้นนะ จักหน่อยดอกสะแบงแดงจึ่งขึ่งครับผม บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮา ไปเฮา ไปเลาะต่อไปครับผม ไปหาเบิ่งพี่เบิ่งน้องเฮา ผู้ใดผู้เพิ่นอยู่นำไฮ่นำนา ไปสอบไปถามเป็นจังได๋คือมักมาอยู่นำทางนอก บ่อยู่ในหมู่ในบ้าน ไปเลยครับ หมากะแล่นนำหน้า แล้วก็เมือแล้ว หนทางขาดครับผม ถนนทางเข้าบ้านขาดตอนหน้าฝนครับ ทางเข้าบ้านขาดเป็นหน้าฝน เพราะตอนหน้าแล้งเพิ่นก็เอารถไถมาเฮ็ดทาง ดุดพุ้นนะ ถนนมันขาดเลยนะครับ มันต้องดุดเลย เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง โอ้ย ย้อนแสงแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ ต้องดุดออกให้เบิดเคิ่งหนึ่งเลยครับ แล้วก็จั่งอัดดินเข้าไปใหม่ พุ้นแล้วพี่น้อง โอ้โห ดุดออกจนเบิดเลยเด้อครับ เดี๋ยวมันก็สิอัดดินขึ้นมาอีกครับผม ครับ หลังจากที่เฮาข้าม รถไถเพิ่นกำลังดุดทางอยู่ เฮาข้ามลงมาพี้แล้ว เฮาก็มาเบิ่งพุ้น พ่อลาวกำลังหดบักโมอยู่พุ้นครับ พางัวไปหาเล็มกินหญ้า แห้งก็แห้ง นะพี่น้อง หาเล็มกิน บรรยากาศบ้านนอกเฮาครับ ครับ สวนบักโม พ่อลาวกำลังหดสวน หดสวนแตงโม เกี่ยวข้าวออกแล้ว แล้วก็สิเอารถไถมาดันเฟืองออกครับ ดันตอเฟืองออกแล้วก็ปลูกบักโม ลากสายยางหดออกครับ ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาดูอีหลี เบิ่งใกล้ๆ ครับ กำลังเบิ่งพ่อลาวหดสวนอยู่ หดบักโมอยู่ งัวก็สิลงมากินต้นบักอือลาวล่ะ งัวน้อย บ่ได้ล่ามครับ ไป ไป ขึ้นไป ขึ้นไป ไล่งัวให้ลาวก่อนครับผม ไป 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 คุณครับ ผักลาว ต้นบักอือลาวกำลังงาม เพิ่นเล็มอยู่นี่ก่อน มันก็บ่ค่อยมีหญ้าเนาะครับเนาะ จักสิให้มันเล็มกินอยู่ไส งัวก็ได้ หาเล็มกินไป บรรยากาศแห้งแล้งมากครับผม ชนบทอีสานเฮาก็สิประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าถ้าช่วงฤดูฝนก็อุดมสมบูรณ์ครับ น้ำท่า ตอนนี้ช่วงหน้าแล้งก็สิแห้งแล้งประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับผม บ้านเฮาน่าอยู่เสมอครับ บ่มีหม่องใดสุขใจสำบายใจเท่าบ้านเฮาอีกแล้วครับผม